สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมช่องเพชร channel เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้นะฮะผมจะพามา ดูแผ่นพื้น วีว่าบอร์ดนะครับ ขนาด ยี่สิบสี่ มิลนะครับวิธีการโครงของด้านล่างนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังฮะ ตัวนี้จะเป็นคานนะครับอันนี้เป็นห้องหนึ่งห้องนะครับ ขั้นแรกที่ช่างเขาทำก็คือใช้เหล็กกล่องสี่คูณสองนะครับนี่ฮะ วางแนวตั้งนะครับหาระดับด้านบนให้มันได้แล้วก็หาแนวตั้งครับเราจะใส่ตัวนี้ก่อนนะครับนี่ฮะเส้นนี้ วัดเส้นนี้แล้วก็ตัดนะครับใส่ ด้านล่างเราจะเป็น ฟุกเหล็กนะครับนะฮะท่านผู้ชมจะเห็นว่าใส่ฟุกเหล็กประมาณระยะห่างกันประมาณหกสิบเซนก็ได้นะครับหรือว่าสี่สิบเซนก็ได้ครับต่อหนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็ ด้านฝั่งนี้นะครับที่มันยื่นออกไปหลัง หลังคานตัวนี้นะครับก็คือมันจะแผ่นมันจะยื่นเข้าไปฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็เหล็กตัวที่สองก็คือจะอยู่นี่ครับ อ่าหนึ่งเมตรยี่สิบนะครับวางแนวนอนตามนี้นะครับแผ่น แล้วก็ไปทางนี้ก็เมตรยี่สิบนะครับคือแผ่นวีว่าบอร์ดมันจะวางระหว่างกึ่งกลางของเหล็กตัวนี้พอดีนะครับ อ่านะฮะ เมตรยี่สิบมาแล้วก็ใส่หนึ่งเส้นนะครับหนึ่งเส้นตัวคานนะครับแล้วก็ไปที่อ่าเมตรยี่สิบตัวนี้อีกนะครับแล้วก็ใส่คานนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวซอยนะครับตัวซอยเราก็ตัดมาวัดแล้วก็ตัดมาซอยในระยะห่างกันที่หกสิบเซนนะครับหกสิบเซนแล้วก็ใส่หนึ่ง สอง สามนะหกสิบ หกสิบนะครับแล้วก็ริมเหมือนกันนะครับริมเนี่ยเราใส่เหมือนเหมือนตัวแรกนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับอันนี้ให้ดูโครงนะครับโครงเหล็กเป็นเหล็กกล่องสี่คูณสองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูพื้นด้านบนนะครับที่เราได้วางเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือตอนทำผมไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาถ่ายนะก็เลยมาถ่ายให้ดูในช่วงที่มันเสร็จแล้วนะครับ ก็อธิบายให้ชมคร่าวๆนะครับ อ่ะอันนี้เดี๋ยวผมต้องเดินขึ้นมาชั้นสองนะฮะเพราะว่าเป็น แผ่นพื้นชั้นสองครับมาก็เจอนี่ครับพระเอกของเราครับ สวัสดีครับ <laughs> อ่านี่เดี๋ยวจะพามาดูนะฮะ นะฮะที่ผมได้อธิบายไปข้างต้นนะครับ นี่ฮะ คือ คานมันจะอยู่ระระหว่างนี้นะครับที่ผม ให้ดูข้างล่างนะครับแผ่นพื้นเรามาชนผนังนะครับแล้วก็มาที่เมตรยี่สิบตรงนี้ก็คือจะเป็นเหล็กตัวคานวิ่งไปนะครับ ระหว่างร่องตัวนี้ตอนที่เรา วางแผ่นพื้นก็คือเราจะยิงสกรู เป็นสกรูยิงเหล็กนะครับเนี่ยฮะท่านผู้ชมจะเห็นว่า ผมเป่าหน่อยนึงนะฮะ <laughs> นี่ครับสกรูยิงเหล็กยิง เพราะมันเป็นเหล็กสี่คูณสองตัวนี้สอง สอง สองนิ้วนะครับมันก็ยาวไปทางนี้เราก็ยิงฝั่งละ ยิงหมิ่นๆกว่านี้ก็ได้นะครับแต่หมิ่นเกินไปมันก็จะแตกนะฮะ ก็ยิงไม่ได้ยิงเยอะนะครับยิงประมาณ เอ่อหนึ่งแผ่นเราจะยิงประมาณ หัวกลางแล้วก็ ตรงปลายนะครับตรงจุดรอยต่อแบบนี้นะครับตรงกลางแบบนี้บางทีตรง ระหว่างเมตรยี่สิบนี้เราก็ไม่ได้ยิงนะครับหรือบางแผ่นที่มันเผยอขึ้นมาที่มันไม่เรียบเราก็ยิงก็ได้นะครับ ก็ ถามว่าพื้นแบบนี้มันดีไหม ผมว่ามันดีนะครับแต่ว่ามันหนักนะครับเวลาที่เวลาที่เรายกขึ้นมา คือทำอย่างน้อยต้องใช้ สี่ถึงห้า คนนะครับในการยกเพราะว่าแผ่นตัวนี้หนาอยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลนะครับสองเซนกว่าๆเกือบสองเซนครึ่งนะครับยี่สิบสี่มิลตัวที่บางกว่านี้ก็มีนะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้มาทำพื้นนะครับถ้าตัวบางเพราะว่าเวลาเราเดินเหยียบมันจะเกิดเสียงดังกุ๊กกักกุ๊กกักนะครับอันนี้เป็นแผ่นอย่างหนาที่ว่าใช้ทำพื้น คือ ราคาแผ่นหนึ่งก็จะน่าจะ สองพัน กว่าบาทนะครับประมาณ สองพัน สองพันหกร้อย อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นในห้องน้ำเราก็ใช้พื้นเหมือนกันนะครับเป็นวีว่าบอร์ดเหมือนกันครับเราก็เจาะ ใช้ดอกสว่านของเราเนี่ยครับเจาะให้มันทะลุแล้วเราก็วางระบบน้ำคือในห้องน้ำเราก็ปูกระเบื้องได้นะครับปูกระเบื้องทับได้นะครับ เพราะว่าพื้นตัวนี้รับน้ำหนักได้เพราะว่าเราโครงด้านล่างเราวางเหล็กได้แข็งแกร่งแล้วนะฮะ แล้วก็ ที่ส่วนใหญ่ที่เขาจะ ปูกันในพื้นตัวนี้ก็คือเป็นแผ่นกระเบื้องยาง นะครับเราจะใช้เป็นแผ่นกระเบื้องยางในการปูพื้น เพราะว่าถ้าเป็นกระเบื้อง กระเบื้องเคลือบ มันจะหนักนะครับอ่ะ ก็ หวังว่าท่านผู้ชมจะถูกใจนะครับเพราะว่า อยากจะนำเสนอนะครับเพราะว่าเป็นไอเดียการทำพื้นชั้นสองโดยที่ไม่ต้องใช้ ปูนสำเร็จนะครับขึ้นมาเทนะครับ ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าก็คุ้มนะครับทำง่ายแต่ต้องใช้คนยกหลายคนหน่อยนะครับมันหนักอ่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะฮะสำหรับคลิปการวางพื้นแผ่นพื้นวีว่าบอร์ดนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามาชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์หรือมีอะไรอยากจะคอมเมนต์ถามก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับ ยินดีรับฟังทุกๆแนวทางนะครับอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ช่างบางคนเขาก็มีวิธีการคิดวิธีการทำที่แตกต่างกันไปนะครับก็ นำมาเสนอแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์กันนะฮะ มีอะไรก็ติชมได้นะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ